Revo Smart Cab คันนี้ผ่อนเดือนละ แปดพัน โปรโมชั่นดาวน์ห้าบาทนะคะชาวเกษตรกรเจ้าของสวนสามารถออกรถได้เลยไม่ต้องเซ็นค้ำนะคะ ส่วนพนักงานออฟฟิศค่ะเงินเดือนแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท สามารถออกรถได้เลยไม่ต้องเซ็นค้ำค่ะ คันนี้นะคะได้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ แซด นั่นเองค่ะ ผ่อนเดือนละ แปดพัน นะคะ โปรโมชั่นดาวน์ห้าบาท ได้รถคันสีเทานะคะ ล้อเดิมจากโรงงานโตโยต้ากันเลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัว Smart Cab นั่นเองนะคะ แคปสามารถเปิดใช้งานได้กว้างมากๆนะคะ นี่เลยให้ดูรอบๆคันนะคะ ว่าน้องสวยมากๆจริงๆ ใครสนใจโปรโมชั่นดาวน์ห้าบาท สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลกันได้เลยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ลูกค้าจะได้พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ หน้าจอดิจิตอลนะคะ เสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้จ้า นี่นะจ๊ะ ก็จะเป็นในส่วนของเกียร์ธรรมดา หก สปีดค่ะ เบาะผ้าสีดำนะคะ แล้วก็ตัวแคปก็คือเปิดได้กว้างมากนี่เลย ใครสนใจนะคะ คันนี้ผ่อนเดือนละ แปดพัน บาทนะคะ โปรโมชั่นดาวน์ห้าบาทค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะยังได้ไมล์น้อยมากๆด้วยนะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่เลยโปรโมชั่นดาวน์ห้าบาทได้ Revo Smart Cab สองจุดสี่ แซด ผ่อนเดือนละ แปดพัน นะคะ ใครสนใจรถคันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามหรือว่าทิ้ง ไอ ดี เบอร์โทรติดต่อด้านล่างคอมเมนต์ของเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะติดต่อไปเลยค่ะกับโปรดาวน์ห้าบาท